จากตารางนี้นะคะ มีเพื่อนๆคนไหนยังใช้วิธีนี้อยู่บ้างไหมคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆค่ะ โดยที่ไม่ได้ใช้สูตรเมื่อกี้นะคะ แต่เราสามารถหาค่าได้เท่ากันค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ คลุมตรงนี้นะคะ กด Ctrl Shift F3 ค่ะ จะมี pop up ตรงนี้เด้งขึ้นมา แล้วก็ติ๊กตรงนี้ออกนะคะ กดโอเคค่ะ ส่วนตัวนี้เราจะใช้สูตรเท่ากับ UNITS ตัวนี้นะคะ แล้วก็คูณ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ผลลัพธ์ออกมาเท่ากันค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระดีๆ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ